ห้าอำนาจของผู้หญิงฉลาดนะคะ ที่เดินเกมรักนะคะ และก็พิชิตใจหรือได้ผู้ชายเกรด A มาครองค่ะ นี่คือห้าอำนาจที่ทำให้คุณเนี่ย สามารถ กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง และก็ไม่ต้องเสียเวลากับผู้ชายที่ กระจอกนะคะ คุณจะได้ผู้ชายเกรด A เข้ามาครองแน่นอนค่ะ มาฟังคลิปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เธอฉลาดที่จะเลือกผู้ชายที่ดูแลเธอเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ปะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหลงแต่กับศักยภาพของผู้ชายหลงแต่กับตัวตนของเขา โดยที่เขาไม่ได้ดูแลคุณอย่างดี เขาเอาแต่บอกว่าเขาเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ เขาสุดยอดอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เขาไม่เคยดูแลคุณเลย เขาไม่เคย treat you the best เขาไม่เคยดูแลคุณได้อย่างดีเลยนั่นคือการเสียเวลามากๆนะคะ ผู้หญิงที่ฉลาดจะดูที่ว่าผู้ชายดูแลเขาเป็นอย่างดี ผู้ชายปฏิบัติตัวกับเขาอย่างดี นี่คือสิ่งสำคัญ นี่คืออำนาจ เวลาที่เรารู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก เรารู้ว่าอำนาจเราคือการเลือกนะคะ เราก็จะมีพลังในตัวเอง เป็นอำนาจในตัวเองที่เราสามารถกำหนดตัวเองได้ เราสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ ดังนั้นอย่าให้อำนาจนี้กับผู้ชายที่เขาไม่ได้ดูแลคุณ ไม่ได้ treat คุณเป็นอย่างดี อำนาจควรอยู่ที่คุณ เวลาที่คุณเลือกผู้ชายอ่ะ ถ้าคุณเลือกผู้ชายไม่ดีเข้ามา มันก็คือเป็นความผิดของเราอะที่เราเลือกเขามาเอง นะคะ เราอนุญาตเขาเข้ามาเอง ดังนั้นเราต้องชัดเจนในการเลือกว่าเราต้องการผู้ชายแบบไหน และอย่าให้ผู้ชายที่เขาต่ำกว่ามาตรฐานเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะข้อสองนะคะ ไม่เคยให้ค่ากับผู้ชายที่ ห้าสิบ ห้าสิบ หมายความว่าหารจ่ายค่าอะไรก็ตามกับคุณ ห้าสิบ จ่ายค่าพัก ค่าอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถดูแลคุณได้ เขาจะเปิดรับเฉพาะแต่ผู้ชายที่มี provider mindset นะคะ ผู้ชายที่สามารถดูแลผู้หญิงได้ ไม่ใช่แค่เงินดูแลจิตใจความคิดความรู้สึกทั้งหมด นั่นคือ provider mindset ไม่ใช่ว่ามีเงินให้คุณแล้วจะได้คุณไปไม่ใช่ เขาเนี่ยจะเลือกผู้ชายที่มีองค์รวมทั้งหมดค่ะ จะไม่เสียเวลากับผู้ชายที่มาจ่ายครึ่งครึ่งห้าสิบ นั่นคือเพื่อนค่ะ เพื่อนเราสามารถหารได้ แต่ผู้ชายเราจะไม่หารแน่นอน เขาต้องดูแลคุณค่ะ ข้อสามนะคะ ไม่เคยไปนั่งถามผู้ชายว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน เรามีความสัมพันธ์กันไปถึงไหนแล้ว คือผู้หญิงฉลาดจะไม่นั่งถามคำถามอะไรแบบนี้เลยค่ะ ผู้หญิงฉลาดรู้ว่า ถ้าผู้ชายชัดเจนกับเธอ ผู้ชายจะเป็นฝ่ายเริ่มเอง เขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบอกว่าผู้ชายต้องทำอะไร ผู้ชายรู้ ผู้ชายชัดเจนกับผู้หญิงตั้งแต่เขามาจีบ ตั้งแต่เขาคุยกัน เขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงประเภทไหน ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เขาสามารถดูแลได้หรือเปล่า หรือเป็นผู้หญิงที่แค่ชั่วคราว หรือเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ของลูก เขารู้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณเสียเวลาไปนานเกินไป แล้วผู้ชายยังตีมึนไม่ได้แบบว่าให้ความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ commitment กับคุณคุณเดินออกมาได้เลยค่ะเพราะผู้หญิงฉลาดเนี่ยเขาไม่ทนอยู่กับอะไรที่เอ่อเขาจะต้องรอคอยนะคะถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่ชัดเจนก็เดินออกมาได้เลยข้อสี่นะคะผู้หญิงฉลาดที่มีอำนาจเป็นของตัวเองเนี่ยเขาจะรู้ว่าเงินไม่สามารถอยู่เหนือเขาเงินอยู่ภายใต้เขานะคะเขาอาจจะเปิดรับผู้ชายที่ดูแล support การเงินแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มองแค่เงินของผู้ชายอย่างเดียวเขามองหาสามีที่อนาคตอาจจะเป็นพ่อของลูกอาจจะดูแลเราในอนาคตดังนั้นการเงินก็สำคัญรักอย่างเดียวกินไม่ได้ดังนั้นเงินก็สำคัญแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่มีเงินแล้วเดินมายื่นเงินให้เขาแล้วสามารถซื้อตัวเขาไปได้เลยนะคะนั่นคือถ้าเราต้องการแค่เงินผู้ชายเราก็ไม่ต่างจากผู้หญิงขายบริการถูกไหมคะแต่เราต้องการมากกว่านี้คือเราต้องการ ultimate ทั้งหมดทั้งการเงินทั้งการที่ผู้ชายดูแลทั้งผู้ชาย support ดังนั้นเนี่ยเงินไม่สามารถทำอะไรผู้หญิงฉลาดได้โอเคป่ะแล้วถ้าคุณบอกว่ามีแต่ผู้หญิงหน้าเงินที่ต้องการเงินจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะหน้าเงินเราจะหน้าเงินเฉพาะผู้ชายที่รักเราผู้ชายที่เขาเป็นสามีเราเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาเงินจากผู้ชายทั้งโลกนะคะแล้วผู้ชายที่เราไม่ได้รักเราก็ไม่ต้องการไปหลอกเขานะคะดังนั้นเนี่ยเราหน้าเงินเฉพาะสามีที่รักเราเราจะไม่หน้าเงินกับผู้ชายคนอื่นนะคะเพราะว่าความรักอย่างเดียวไม่ได้ค่ะผู้หญิงฉลาด no สน no care กับความรักที่กินไม่ได้โอเคไหมคะข้อที่ห้านะคะผู้หญิงฉลาดจะรู้ว่าอำนาจของเธอคือการที่เธอมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายนะคะและเธอรู้ว่าวิธีการแก้แค้นผู้ชายคนเก่าที่ดีที่สุดคือหาผู้ชายคนใหม่ที่ดีกว่าเขานะคะนี่คือสิ่งที่สะใจมากๆคุณไม่ต้องไปนั่งแก้แค้นใครคุณจงทำตัวเองให้ดีและเลือกผู้ชายที่ดีกว่าคนเก่าให้เขาเสียดายคุณนี่คือการแก้แค้นที่ดีที่สุดเขาไม่สามารถเจอคุณได้ไม่สามารถมีคุณในชีวิตได้อีกต่อไปเพราะว่า เขาทำพลาดเพราะว่าเขาได้เสียคุณไปแล้วดังนั้นหน้าที่คุณมีแต่สิ่งที่ดีขึ้น the best มากขึ้นผู้ชายที่เลิศมากขึ้นนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องให้รางวัลแก่ตัวเองนะคะผู้หญิงฉลาดจะไม่ขาดทุนค่ะและจะได้สิ่งที่ดีมากเลิศมากขึ้นค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะลงลึกมากๆในเรื่องของการที่เราจะได้ผู้ชายที่ดูแลดีผู้ชายที่ support เราลงทุนกับเรานะคะเมย์แนะนำคลาสนี้นะคะเจ็ดกลยุทธ์ให้ผู้ชายลงทุนหนักๆเป็นคลาสที่ทำให้คุณเปิดเนตรที่ทำให้คุณเข้าใจและวางตัวยังไงให้เขาดูแลอยากจะ take care อยากจะเปย์หนักๆนี่คือเคล็ดลับในคลาสนี้เลยซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะใครสนใจลงทะเบียนได้ราคาพิเศษตามคลิปนี้ได้เลยจำกัดเพียงห้าท่านนะคะแล้วเจอกันในคลาสค่ะสวัสดีค่ะ